ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ ขอบคุณครับ การทำมาล่านะครับ ซื้อเครื่องปรุงมา เครื่องอะไรมา นี่ครับ
เขาบอกว่าใครก็ทำเป็น
ใครก็ทำเป็นครับ ง่ายดีครับ ใช้เครื่องปรุงเครื่องอะไรมาก็ทาแล้วครับผม
เวลาไปใช้มาใช้
แล้วก็ใช้ย่างครับ
บ่ได้ไปก็ขอบตัวจังเหลือค่ะแต่งวกละเอ้า
นี่ครับ ย่างสุกเลยครับ
หัวอยู่ไสล่ะค่ะสะอาดอยู่
เป็นตะแสบครับเป็นตะแสบ
เมียยังค่ะพูนะ
ตะแสบก็ตะแสบ
โอ้ยเสียเด้
นี่ครับ สุกแล้วเป็นตะแสบไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ พอย่างมาล่าเสร็จครับนี่แหละครับ
ไป
นี่แหละครับ รสชาติน่ากินเลยครับผม
อย่าโยนถิ่มเด้อ
นะครับ พอพี่ให้มันสุกพอดีครับ สุกพอดี
โอ้
ครับ สีเป็นตะกินนะครับนี่แหละครับ เบิ่งครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นตะกินแห้งๆครับ ตัวใดมาล่าฮอทดอกครับนี่
จานเอาจานมาไหน
ครับ ฮอทดอกใส่มาล่าครับผม ลองชิมครับ อร่อยมากเลยครับ อือหือ แซ่บครับ แต่ว่ามันจะออกเผ็ดนิดนึงครับ อือหือ ต่อไปอย่างเฮ็ดมาล่าครับ น่ากินมากเลยครับ
กินกูกูมาล่าเนี่ย
<laughs> นี่ครับการปิ้งมาล่า
เอ้า
แต่ละอันน้ำปลา นี่บอก เบิดล่ะ เบิดสภาพ
นี่ครับ ใส่ผงมาล่า
แล้วอันนั้น
แล้วละถ้วย
เตรียมตัวกินเลยครับมาครับมามา
มันนี่แม่สิขายลูกกินดีเลยวะ
ครับ มาล่าปลาหมึกครับตำทั่ว
แล้วก็ยับมาผีแล้วเจ็บต่างหาก
ตำทั่วบานเท่านี้พูดเตียนั่งนี่ครับผมนั่นครับผม นี่ครับผม
เอาเอาพักอยู่เหรอ
นี่ที่ผัก
อยู่อ้างผีพักเขาเข้ามา
ผัก
ฮะ
เต็มหม้อแล้วครับผัก มาล่าครับผม
โอ้ย
ตำทั่ว ตำทั่วครับผม
มันก็เลย
ไปบ่ได้ เมื่อนี้ยายสิบ่ขึ้นฮอดลูก
เอา
ขนาด
แซ่บๆครับ
เป่ามานี่สิใส่
มาเด้อมาเด้อ
เอาน้ำแข็งมาใส่
เฮ้ย
เบียร์ที่
ตำทั่วแซ่บๆครับโอ้แต่ว่าเผ็ดแห้งครับ แบบแซ่บแล้วครับบางที่แล้วครับผม
อุ้ยมันไม่หอม
แล้วมือไผเป็นมือไผครับบางที่แล้วครับนี่
กินให้เบาเถ่า
ครับ ครับผมครับเป็นแม่นครับแซ่บครับนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
ครับผมโอ้ยครับ ย่าก็กินแซ่บไปครับผมครับผม
กดไลค์กดไลค์
ครับครับอ่ะ เอาครับกินต่อครับกินต่อ